สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการหารายได้เสริมฟรีเข้า Truemoney Wallet นะครับสามารถถอนเงินได้ครั้งละ 100 บาทนะครับผมทำเงินได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับสามารถถอนเงินได้ครั้งละ 100 บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเราสามารถทำผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ทำเงินได้ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android แล้วก็ iOS หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีทำอย่างไรเดี๋ยวพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นแอปที่เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยทำฟรีทำง่ายได้เงินจริง iOS Android ทำได้เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดเป็นลิงก์แนะนำก็ได้นะครับดาวน์โหลดได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้กดติดตั้งส่วนใครที่พิมพ์ค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรถอนเงินได้อย่างไรนะครับตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ผมมีสอนไว้ทุกขั้นตอนเลยสามารถเข้าไปดูกันได้ส่วนคนที่ทำเงินจากแอปนี้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็สามารถคอมเมนต์รีวิวรหัสโค้ดของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็รีวิวตัวแอปได้เลยด้านล่างคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วกันเนาะการใช้งานนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับซึ่งเมนูเนี่ยจะมีเพียง3เมนูด้านบนตรงนี้เท่านั้นนะครับในการทำเงินก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนสะสมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี Truemoney Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทั้ง3เมนูนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการหาคะแนนกันนะครับเมนูที่1นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้ทำได้เหมือนกันนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เรามีคะแนนเพิ่มขึ้นจากการทำเงินจากตัวแอปนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองในการแนะนำเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube ไม่จำเป็นต้องมีคนติดตามเยอะทุกคนสามารถทำได้เริ่มต้นจาก Facebook ของเรานะครับกดแบ่งปันตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดแบ่งปันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องทางการแนะนำขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะแชร์ไปยังช่องทางไหนถ้าเราอยากจะรับเป็นลิงก์นะครับเพื่อที่จะเอาไปแชร์ต่อให้คนกดลิงก์ดาวน์โหลดสมัครแล้วก็ส่งเข้าไปในแชทนะครับทั้ง Facebook หรือว่า LINE ก่อนก็ได้แล้วก็ไปคัดลอกตรงนี้มาแชร์มาโพสต์มาแนะนำต่อได้เลยนะครับซึ่งการแนะนำเนี่ยทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่การสร้างสรรค์การ create ของเพื่อนๆเลยว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนในส่วนของ Facebook เนี่ยทุกคนสามารถโพสต์ลงใน Facebook ของเราได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นคลิปสั้นลงใน Reel ของ Facebook ก็ได้หรือว่าจะทำเป็น แฟนเพจขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปลงในแฟนเพจเขียนข้อความแปะลิงก์แปะรหัสโค้ดส่วนในกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆใน Facebook เนี่ยก็มีเยอะลองไปแชร์ดูนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง 10,000 นะครับย้ำว่าสูงสุดถึง 10,000 นะไม่ใช่ว่าจะสมัครปุ๊บแล้วเราจะได้ทันที 10,000 ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาจะแบ่งจ่ายให้เราตามข้อตรงนี้นะครับผมแล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะ13219นะครับกดรับตรงนี้มันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนคะแนนที่ผมยังไม่ได้รับมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับ59 ล้านคะแนนนะครับมันไม่ได้ให้เราทันทีนะมันก็จะทยอยให้เราเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเมนูที่2นะครับก็คือการแลกของรางวัลนะครับก็คือบัตรกำนัลก็คือจะมีในส่วนของแก๊ปนะครับต่างๆแล้วก็จะเป็น Lotus เป็น True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำในการแลกเงินของ Wallet เนี่ยจะเริ่มที่100นะคะแนนที่ใช้ในการแลกก็ดูตามรายการได้เลยเขาเขียนบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะทุกคนนะครับ 46,837 คะแนนแลก100 บาทถามว่าใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะได้ 40,000 คะแนนก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนเองว่าจะทำกี่วันเนาะเพราะว่ามันมีทั้งการทำแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของการแลกเงินเนี่ยมันจะแลกอย่างไรใช่ไหมครับสำหรับ True Money Wallet พอเรากดเข้ามาที่รายการ Wallet นะครับผมมันก็จะมีช่องให้เราใส่อีเมลของคุณตรงนี้ใส่อีเมลของคุณเพื่อที่จะใช้ในการรับบัตรรางวัลของ True Money Wallet เขาจะจัดส่งของรางวัลให้เราทางอีเมลพอเราได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับที่เรากรอกไว้แล้วก็กดเติมเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับนี่ครับผมยังไม่ได้แลกนะแล้วเราก็กดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดซื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ประวัติการซื้อของเรา มันก็จะขึ้นรายการมาตรงนี้มันจะเขียนคำว่าขอนะครับขอตรงนี้นะครับมันจะเป็นการตรวจสอบยอดเงินของเราในการซื้อบัตรกำนัลนะครับหรือว่าซื้อของขวัญที่เราแลกไปพอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสถานะคำว่าความสำเร็จแล้วก็ไปเช็คในส่วนของอีเมลแล้วก็ทำการเติมเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับเพียงแค่เรากรอกเบอร์ wallet นั่นเองนะครับวิธีการทำคะแนนนะครับก็จะอยู่ที่หน้าจอหลักเลยตรงนี้นะครับผมนี่ครับในการทำคะแนนก็คือจะมีการทำโครงการตอบแบบสำรวจนะครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับการทำโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ทำง่ายมากนะครับผมกดการขนส่งนะครับแล้วก็ส่งไปนะรับ25คะแนนการขนส่งเราก็ถ่ายรูปการขนส่งลงไปได้เลยนะครับโครงการผลไม้ชนิดนี้คืออะไรอันนี้เป็นกล้วยนะเราก็เขียนคำภาษาไทยลงไปเลยนะครับกล้วยแล้วก็กดส่งแล้วเราก็จะได้รับ25คะแนนแบบนี้เลยนะครับการทำโครงการง่ายมากนะทุกคนสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับแมวแล้วก็เขียนแมวแล้วเราก็กดส่งไปนะครับได้รับ25คะแนนวันนี้โครงการผลไม้นะครับโปรดเลือกรูปผลไม้นะครับแล้วก็กดส่งแล้วเราก็จะได้รับ25คะแนนการทำโครงการง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนอันนี้คืออะไรรถไฟแล้วก็เขียนไปรถไฟนะครับแล้วก็กดส่งรับ25คะแนนง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนโครงการ 1,000 20,000เนี่ยก็เป็นการทำแบบสำรวจก็กดเข้าไปทำได้เลยนะถ้าคุณชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android แล้วก็ iOS หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีทำอย่างไรเดี๋ยวพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับ สำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาท ผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นแอปที่เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยทำฟรีทำง่ายได้เงินจริง iOS Android ทำได้เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดเป็นลิงก์แนะนำก็ได้นะครับดาวน์โหลดได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้กดติดตั้ง ส่วนใครที่พิมพ์ค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ ขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ใช้งานอย่างไรถอนเงินได้อย่างไรนะครับตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ผมมีสอนไว้ทุกขั้นตอนเลย สามารถเข้าไปดูกันได้ ส่วนคนที่ทำเงินจากแอปนี้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็สามารถคอมเมนต์รีวิวรหัสโค้ดของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็รีวิวตัวแอปได้เลยด้านล่างคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วกันเนาะการใช้งานนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับซึ่งเมนูเนี่ยจะมีเพียง 3 เมนูด้านบนตรงนี้เท่านั้นนะครับในการทำเงินก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนสะสมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทั้ง 3 เมนูนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการหาคะแนนกันนะครับเมนูที่1นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้ทำได้เหมือนกันนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เรามีคะแนนเพิ่มขึ้นจากการทำเงินจากตัวแอปนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเอง ในการแนะนำเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube ไม่จำเป็นต้องมีคนติดตามเยอะ ทุกคนสามารถทำได้เริ่มต้นจาก Facebook ของเรานะครับกดแบ่งปันตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดแบ่งปันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องทางการแนะนำขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะแชร์ไปยังช่องทางไหน ถ้าเราอยากจะรับเป็นลิงก์นะครับเพื่อที่จะเอาไปแชร์ต่อให้คนกดลิงก์ดาวน์โหลดสมัคร แล้วก็ส่งเข้าไปในแชทนะครับทั้ง Facebook หรือว่า Line ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปคัดลอกตรงนี้มาแชร์มาโพสต์มาแนะนำต่อได้เลยนะครับซึ่งการแนะนำเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ อยู่ที่การสร้างสรรค์การ create ของเพื่อนๆเลยว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหน ในส่วนของ Facebook เนี่ยทุกคนสามารถโพสต์ลงใน Facebook ของเราได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นคลิปสั้นลงใน Reel ของ Facebook ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นแฟนเพจขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปลงในแฟนเพจเขียนข้อความแปะลิงก์แปะรหัสโค้ดส่วนในกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆใน Facebook เนี่ยก็มีเยอะลองไปแชร์ดูนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง 10,000นะครับย้ำว่าสูงสุดถึง 10,000นะไม่ใช่ว่าจะสมัครปุ๊บแล้วเราจะได้ทันที 10,000 ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาจะแบ่งจ่ายให้เราตามข้อตรงนี้นะครับผมแล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะ13219นะครับกดรับตรงนี้มันก็จะรวมให้เราที่ด้านบน คะแนนที่ผมยังไม่ได้รับมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับ59 ล้านคะแนนนะครับมันไม่ได้ให้เราทันทีนะมันก็จะทยอยให้เราเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเมนูที่2นะครับก็คือการแลกของรางวัลนะครับก็คือบัตรกำนัลก็คือจะมีในส่วนของ Grab นะครับต่างๆ แล้วก็จะเป็น Lotus เป็น True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำในการแลกเงินของ Wallet เนี่ยจะเริ่มที่ 100 นะคะแนนที่ใช้ในการแลกก็ดูตามรายการได้เลยเขาเขียนบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะทุกคนนะครับ 6,837 คะแนนแลก100 บาท ถามว่าใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะได้ 40,000 คะแนน ก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนเองว่าจะทำกี่วันเนาะเพราะว่ามันมีทั้งการทำแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของการแลกเงินเนี่ยมันจะแลกอย่างไรใช่ไหมครับสำหรับ True Money Wallet พอเรากดเข้ามาที่รายการ Wallet นะครับผมมันก็จะมีช่องให้เราใส่อีเมลของคุณตรงนี้ใส่อีเมลของคุณเพื่อที่จะใช้ในการรับบัตรรางวัลของ True Money Wallet เขาจะจัดส่งของรางวัลให้เราทางอีเมลพอเราได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับที่เรากรอกไว้แล้วก็กดเติมเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับนี่ครับผมยังไม่ได้แลกนะแล้วเราก็กดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดซื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ประวัติการซื้อของเรา มันก็จะขึ้นรายการมาตรงนี้ ตรงนี้มันจะเขียนคำว่าขอนะครับขอตรงนี้นะครับมันจะเป็นการตรวจสอบยอดเงินของเราในการซื้อบัตรกำนัลนะครับหรือว่าซื้อของขวัญที่เราแลกไปพอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสถานะคำว่าความสำเร็จแล้วก็ไปเช็คในส่วนของอีเมลแล้วก็ทำการเติมเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับเพียงแค่เรากรอกเบอร์ wallet นั่นเองนะครับวิธีการทำคะแนนนะครับก็จะอยู่ที่หน้าจอหลักเลยตรงนี้นะครับผมนี่ครับในการทำคะแนนก็คือจะมีการทำโครงการตอบแบบสำรวจนะครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับการทำโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ทำง่ายมากนะครับผมกดการขนส่งนะครับแล้วก็ส่งไปนะรับ25คะแนนการขนส่งเราก็ถ่ายรูปการขนส่งลงไปได้เลยนะครับโครงการผลไม้ชนิดนี้คืออะไรอันนี้เป็นกล้วยนะเราก็เขียนคำภาษาไทยลงไปเลยนะครับกล้วยแล้วก็กดส่งแล้วเราก็จะได้รับ25คะแนนแบบนี้เลยนะครับการทำโครงการง่ายมากนะทุกคนสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับแมวแล้วก็เขียนแมวแล้วเราก็กดส่งไปนะครับได้รับ25คะแนนวันนี้โครงการผลไม้นะครับโปรดเลือกรูปผลไม้นะครับแล้วก็กดส่งแล้วเราก็จะได้รับ25คะแนนการทำโครงการง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนอันนี้คืออะไรรถไฟแล้วก็เขียนไปรถไฟนะครับแล้วก็กดส่งรับ25คะแนนง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนโครงการ 1,000 20,000เนี่ยก็เป็นการทำแบบสำรวจก็กดเข้าไปทำได้เลยนะถ้าคุณชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ